เอ้ย เอ้ยอัญญา อัญญา อัญญาไปไหน อุ้ย อุ้ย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  ปลาใช่
โอ้ยนี่เขาดูมาหมดเลยนะงานทุกอย่าง ว่าไงเลิก <laughs> ชอบไหมคะ เออเต้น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  โอ้ย โอเคพักผ่อนบ้างพักผ่อน พักผ่อนมานั่งตักพ่อมา นั่งตักพ่อ พ่อให้ถือพ่อให้ถือนี่ สวัสดีทุกคนกัน สวัสดีค่ะโอ้ โอเคโอเค เอาไหมครับ โอ้ เดี๋ยวเขากินยา แก้ไอ้นี่ไหม
แก้แพ้
แก้แพ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
อยากอัญญาไอ้หวะอัญญาไปสวัสดีค่ะตรงนี้ดูดิ
เดี๋ยวดูสิ
มันต่อกันไหม Amazing กับมาต่อกันไหม
เป็นที่ร้องเปิดไม่ได้นะ
เหรอ
เป็นลิขสิทธิ์
ฮะ เอาอีกเหรอ เอาอีกเปล่าอ่ะหนูมีเปิดให้หนูไปยืนกับพ่อแล้วมีเปิดให้ หนูไปยืนกับพ่อแล้วเดี๋ยวมีเปิดให้
เปิดอะไรดี โอ้ คนบอกว่าชุดวันนี้เป็นสไตล์ฝรั่งเศสสมัยก่อน อันนี้ของร้านอะไรอ่ะแฟน สวัสดีครับทุกคน
ไอ้ต้องเบาๆเลย โอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม มียายาได้ไหม มีไหม มีแล้วมีวาวาไหม มี
เขาจำได้เหรอ จำได้เหรอลูกว่าในเพลงนี้มีหนูด้วย
อ่ะยิ้มใหญ่เลย นึกถึงภาพตัวเองอยู่ เออมีความสุขเขาชอบเห็นตัวเองนะ
เออ
เอาเอาเอามันเร็ว เฮ้ย เจ็บอะไร
อะไรอ่ะ
เอาจะมาดู ไปเท้าลังเอาไว้